อุบาย สำหรับ ลดละความโกรธ พิจารณา ให้เห็นโทษของความโกรธ ทั้งที่มีต่อตนเอง และผู้อื่น เช่น ความโกรธทำลายคุณธรรมต่างๆที่เคยสั่งสมอบรมมาเป็นต้น พิจารณาให้เห็นคุณของขันติ ความอดทน และเมตตา ปรารถนาดีต่อผู้อื่น สัตว์อื่น และคุณของการให้อภัย ว่าเป็นคุณที่ ยิ่งใหญ่ ผู้มีคุณธรรมเช่นนี้ ย่อมบรรลุ ถึงความยิ่งใหญ่ ผู้ยิ่งใหญ่ อันเป็นที่เคารพบูชา ของคนทั้งหลาย ได้อาศัยคุณธรรมเช่นนี้มาแล้ว เมื่อความโกรธเกิดขึ้น จงรีบใช้ ขันติ และเมตตา ใช้ขันติ อดกลั้น ไว้ก่อน แล้วใช้น้ำ คือเมตตา ลดบ่อยๆลดที่ใจ ซึ่งเร่าร้อนอยู่ด้วยความโกรธ ใจจะเย็นลง มองแง่ดีของเขาบ่อยๆระลึกถึงความดีของเขาเสมอ เพราะคนเราอย่างน้อยก็มี ทั้งส่วนที่เราพอใจ และไม่พอใจ ส่วนใดที่เราพอใจ เราก็ว่าดี ส่วนที่เราไม่พอใจ เราก็ว่าไม่ดี ที่จริงแล้ว เขาอาจดีก็ได้ คนอื่นอาจพอใจส่วนที่เราไม่พอใจก็ได้ มนุษย์เรา มักตัดสินใจด้วย ความพอใจหรือไม่พอใจ ของตน ถ้าเรามอง คนในแง่ดีไว้บ้าง ก็จะช่วยป้องกัน ความโกรธ ที่ยังไม่เกิด และช่วยระงับความโกรธ ที่เกิดขึ้นแล้ว